ครับสวัสดีครับพี่น้องผู้ชมช่องป๊ะป๋านะครับช่องแคสเกมครับวันนี้อยู่กับ Call of Duty Mobile เช่นเคยครับโอ้โหตอนนี้ครับผมรวมทีมได้ครับก็เป็นเพื่อนๆที่เล่นกับผมเนี่ยแหละครับที่เป็นเพื่อนกันเนี่ยผมก็เชิญทุกคนมาครับทีนี้ก็เนี่ยเราจะมาลองเล่นเป็นโหมด team deathmatch นะลองเข้าคู่โหมดดูกันดูว่าเป็นยังไงนะครับมาเลย นานๆจะได้มีโอกาสเล่นกับเพื่อนๆสักทีหนึ่งนะครับแต่อันนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจนะครับว่าการสื่อสารเป็นยังไงผมพยายามจะคุยกับเพื่อนๆที่มาเล่นกับผมนี้ไม่ได้สักทีชวนคนคุยไม่ได้ตลอดเลยครับไม่รู้ว่ายังไงเหมือนกันครับคุยไปแล้วเงียบไม่มีใครตอบมาเลยเดี๋ยวนี้ลองดูนะว่าอันนี้เขาจะคุยกับผมหรือเปล่านะมาลองดูเล่นแบบ team deathmatch นะครับ ก็เราจะได้อยู่ฝั่งเดียวกันไงเราจะเป็นเพื่อนกัน5คนก็อยู่ทีมเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ มีพรรคพวกไหมมีคนมา จังหวะนี้มีคนเล่นด้วยไหมมีมาเยี่ยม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 ไปดูกันเลยครับ โอ้โหเป็นทหารเขียวกันแล้ว ฝ่ายเขียวเจอฝ่ายดำครับโอ้โห โอ้โหนี่ผมเลเวลต่ำสุดเลยมั้งเนี่ยเขาเลเวล100กว่าแล้วผม80กว่าครับ Scrapyard ครับก็สนุกไปก็บิน มา ลองคุยกันไหมทีมลองคุยกันเป็นทีมเนาะ ลองคุยกันทีมดู ทีม สวัสดีครับ สวัสดีครับยูฮู <laughs> มีคนชูมาให้ครับสวัสดีครับวู้ ว้าว <laughs> ไม่มีเสียงตอบรับเลยเช่นกันครับไม่เป็นไรก็เล่นไป มา โอ้โหเต้นกันใหญ่เลยแต่ละคนโอเคไปลุยอ๋อ โอเคเยี่ยม
Reloading. Cover me.
ปึ๊บไป เราช่วยกัน5คนลุย มาเราช่วยกันเฮ้ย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 โอ้โหโดนครับ แต่ไม่เป็นไรนำอยู่6-2ครับไปต่อฮึบ โอ้ฝ่ายเขียวหมดเลยดีอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนไว้เนี่ยปลอดภัย เยี่ยมช่วยกันช่วยกันดี
Down. Need backup. Hurt. Reloading.
โอ้ยโอ้ย
Reloading.
ไปโอ้แต้มดีมากแสดงว่าเพื่อนๆนี่เก่งมากเลยนะครับเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยใครยิงข้างหลังใครแอบตุยตูด เฮ้ยมีใครแอบตุยตูดโหไม่ทัน ชึบ ตีแน่มา เฮ้ยโอ้โหทำไมเพื่อนตายหมดเลย ปึ๊บ มาครับมาไปลุยฮึบ อันแน่ เฮ้ย sniper โอ้โห โอ้โหเรียบร้อยครับโดนเลยเอ้ยท่าทางไม่รอดครับเกมนี้ดูแล้วไม่น่าได้ MVP แน่นอนผมแต่ไม่เป็นไรครับทีมชนะเป็นพอครับ ไม่สำคัญครับ ไปเฮ้ยมีคนอยู่ข้างหลังคนหนึ่ง แต่ฝั่งนู้นเพียบเลยเราเก็บให้หมด อันแน่อ้าว ฮึบไหนไหน ไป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 อันแน่เอ้ยไม่ทัน โอ้โหเร็วมากตัวนี้โหดมากครับตัวผู้หญิงนี่ โอ๊ยโอ๊ยโดนยิงโดนยิงใครมาตุยตุด มา ฮึบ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  ฮึบ ฮึบอยู่ไหนอยู่ไหนกัน มีใครใช้ UE ไหม ปึ๊บหนีไปข้างแล้ว หนีไปข้างแล้วไม่รอดอย่ามาหนีอย่ามาแอบอยู่นี้ เฮ้ยโอ้เพื่อนกันโถตกใจ ออกไปเลยยิงฝังไปก่อนเลย ปึ๊บอ่ะ ว้าวชนะเยี่ยมเก่งมากเรียกว่าทีมนี้สุดยอดเลยครับทุกคนเก่งมากเลยครับโอ้โหตบมือให้เลยครับสุดยอดว้าว วู้ โอ้ทุกคนเก่งมาก อุ้ย โอ้นี่ใช้ปืนนี้ด้วยครับเนี่ย ผมไม่คิดว่าจะมีคนใช้นะครับปืนนี้มันเสียเวลาในการแบบเล็งอ่ะแต่เพราะเอ้ยแต่มีคนใช้ฮะสุดยอดสุดยอดว้าวเยี่ยม โอ้เก่งมากทุกคนเก่งมากเลยครับเอาอีกสักรอบนะ ลองเปลี่ยนโหมดดูโหมดไหนดี เราดูก่อนลองดูเปลี่ยนโหมด เฮ้ยทีมนี้ผ่านเลยอ่ะแล้วผมเลเวลน้อยสุดอ่ะเหมือนผมไปเกาะเขาอ่ะ <laughs> เหมือนเกาะเขาไปด้วยอย่างเงี้ยครับ โอ้โหเสียสถิติหมดเลยเล่นนะไม่ค่อยได้ MVP แน่นอนครับถ้าอยู่กับกลุ่มนี้ครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับอย่างที่บอกทีมชนะก็ดีใจแล้วครับไม่ได้ว่าเราจะต้องชนะ MVP เสมอไปครับมันคือการเล่นเป็นทีมทีมชนะเราก็ชนะด้วยครับ ลองดูดิได้ไหม MVP ดูแล้วไม่น่าจะได้ผมถือว่าผมยิงคนน้อยมากๆเลยครับ อันดับ2โอ้โหอันดับ1นี่โหดมากครับคุณบูมสุดยอดมากครับอันดับ1ไปเลยครับอ๋อ โอเค ไป ยอด อีกรอบนะอีกรอบเดี๋ยว เป็นโหมดไหนดีอ่ะเดี๋ยวดูก่อนไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ดูก่อนปาโหมดไหนดีเดี๋ยวเราเปลี่ยนโหมดนะ ดูเพื่อนๆจะยังเล่นอยู่กับผมด้วยไหม น่าจะยังเล่นอยู่ด้วยกันเนาะ ตรงนี้โอเค ผมเปลี่ยนตัวดีกว่ารู้สึกมันเหมือนกันไปหมดเลยครับไม่เอาดีกว่าเฮ้ยแต่ก็เปลี่ยนเฮ้ย เปลี่ยนตัวโอเคดีจะได้ไม่เหมือนใคร <laughs> โอเคครับกลับไปใหม่ปึ๊บ งงเปลี่ยนอ๋อคนอื่นก็เอาเขาเปลี่ยนตัวแล้วเหมือนกันครับโอ้โหมาเดี๋ยวลองเปลี่ยนโหมดดูนะครับอีกรอบไม่กับแก๊งเดิมเนี่ยแหละ เป็นอะไรดีอ่ะ Domination เหรอ Free for All ไม่เอา Domination ก็ได้นะยึด ABC อันนี้กันนะยึด ABC โอเคใครเลยอ้าวไปกันทั้งหมดแล้ว อ๋อเปลี่ยนตัวกันหมดเลยครับโอ้โห ตัวเฟี้ยวด้วยครับ โอ้โห ผมเปลี่ยนทีนึงคนอื่นเปลี่ยนตามกันหมดเลยอ่ะ โอเคพร้อมเล่นกันไหมอ่ะ อ้าวผู้เล่นยังไม่พร้อมครับรอดูเดี๋ยวพร้อมไม่ได้เล่นกันอ้าวทุกคนเปลี่ยนหมดสรุปอ้าวโอ้เอาเข้าไป ดีจัง เฮ้ยเราเปลี่ยนด้วยดีกว่าเอาให้เหมือนกันเลยดีกว่านะเอาให้เหมือนกันหมดเลยอ่ะ หลอกคู่ต่อสู้คู่ต่อสู้ได้งง โอเคเหมือนกันหมดเหลือคนเดียวคนเดียวเปลี่ยนโอเคเยี่ยมมาดูกันเริ่มเลยเริ่มเลย <laughs> ไป นั่นแหละเหมือนกันหมดทุกคน เริ่มสิเร็ว เอาอะไรเนี่ยผู้โอเคไปรับรองครับผู้ต่อสู้เจอทีมเราเข้าไปมีมึนอ่ะแบบโอ้ยทำไมตัวเหมือนกันหมดทุกคนครับ เฮ้ยแสดงว่าสื่อสารทางใจรู้เรื่องนะครับเพราะว่าไม่พูดกันไม่รู้เรื่องเนี่ยผมพยายามทักไปไม่มีใครตอบกลับสักคนเลยครับแต่ก็เห็นไหมทุกคนเปลี่ยนเป็นตัวเดียวเหมือนกันมาหมดเลยครับโอ้โห นั่นจะเป็นชื่อคลิปเลยดีกว่าชวนเพื่อนๆเล่นเปลี่ยนตัวเป็นตัวเดียวกันหมด <laughs> ในประมาณนี้เนาะเจ๋ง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 ก็ใครที่เป็นคนที่อยู่ในเกมนี้ก็รู้นะครับว่านี่แหละเพื่อนๆอยู่ในวิดีโอนี้นะครับแล้วทุกคนเก่งมากกันด้วยงงฝ่ายตรงข้ามมีงงครับเฮ้ยอะไรวะเนี่ยตัวเหมือนกันหมดเลยครับ นี่แหละที่เขาเรียกว่าทีมเวิร์คครับความสามัคคีครับมา โอ้ลูกเท้าแล้วครับ โอเค Domination เอาต้องรออีกคนหนึ่งครับ แป๊บแป๊บ มาโอเคครบ Domination นี่คือยึด ABC นะครับ ไปครับ 3 2 1เร็วดิ ไปลุย คือมีการกระตุกอีกแล้วเนี่ยมันมีความแบบหน่วงเล็กน้อยเวลาเล่นแบบกับเพื่อนๆเนี่ยผมเป็นรู้สึกนะผมไม่แน่ใจคนอื่นเป็นหรือเปล่านะแต่กับผมเนี่ยเป็นถ้าเวลาผมเล่นแบบกับพร้อมกับเพื่อนๆหลายคนเนี่ยมันจะมีปัญหาอย่างเงี้ยครับเห็นไหมโอ้ไปไกลเลยทีนี้ เขาทำอะไรกันเนี่ยเขายิงกันตุ้มตามตุ้มตามแล้ว
Enemy contact.
นี่แน่ มายึกยักยึกยักอยู่ เยี่ยม ดีมากครับทีมเวิร์คทีมเวิร์คทีมนี้ดีมากอ้าวเกิดกระตุกอีกแล้วอ่ะเนี่ ย
Changing mag, cover me.
มีปัญหาตลอดเลยครับ มันเป็นปัญหาที่เครื่องผมนะครับวันนี้ อึบอ่ะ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 อะไรยังไง เนี่ย
Changing mag, cover me. Changing mag.
อ่ะ โอเคปึ๊บไป
Target in sight.
หยุดเลยหยุดเลย sentry gun เอาตั้งเลยได้ sentry gun แล้วสบายแล้วทีนี้ โอเคโอ้โดนได้ครับ โอ้ เอาไป เอ้ามีใครใช้นิวเคลียร์แล้วโอ้โหเร็วจัง โอ้เพื่อนผมทีมผมไม่เก่งมากจริงนะดูดิแป๊บเดียวได้นิวเคลียร์ละ หลบอยู่ในนั้นอยู่โถ ไป ไปช่วย ปุ๊บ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 โอ้ sentry gun นี้ยิงรัวเลยอ่ะโหดมากเรียบร้อยจบ50ชิวๆเลยอ่ะบอกเลยโอ้ว้าวทีมนี้เก่งมากเลยครับโอ้ไกลเลย50กับ15ครับคนละเรื่องเลยอ่ะ บอกเลยชนะ 100% ดูอย่างนี้โอ้โหเก่งครับเก่งมากทุกคนยอมรับจากใจเลยเก่งมากจริงๆนี่ทั้ง5คนทั้ง4คนนี้นะครับ ไม่นับผมนะ <laughs> 4คนนี้เก่งมากทุกคนบอกเลยนี่ผมแนวซุ่มดีกว่า ดูแล้วยังไงก็ไม่ได้ VIP ไม่ได้ MVP เดี๋ยวผมกำลังเสริม อันแน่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  sentry gun ตั้งมึงนี้แหละไปเลย ได้แล้วครับมาแค่เอา sentry gun เฉยๆครับ โอ้ยโดนเอ้านึกว่าของเพื่อนโอ้โห วิ่งไปเหยียบเฉยเลย นี่ข้อดีของปืนนี่แหละครับมันสุนมันเยอะดี ยิงได้เยอะ มา Capture B อันแน่อันแน่อย่ามาเนียนอย่ามาเนียนอย่ามาหลบซ่อนอยู่ ไปวับไปเลย โอ้โหใครเนี่ยได้อีกแล้วอ่ะโอ้นี่พลังอะไรเขาเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยเหมือนผมแบบหรือว่ายังไม่ถึงที่จะมีแบบ สตอสเต็กอะไรพลังอะไรต่างๆอย่างเงี้ยโอ้โหโอ้โห โหโหดเหี้ยมมาก โอ้โหดมากโหแต่ละคนนี่ของเราของเขาเนี่ย โอ้โห บอกเลยคนนี้นี่ไม่ได้ MVP ก็ไม่รู้จะยังไงแล้วครับเนี่ย ขนาดนี้ครับเนี่ย โอ้โหดมากโหดเกินเอาตั้ง sentry gun อีกเอาเพิ่มมาอีกเอา เอาศูนย์หมดอีกโอ้ วิ่งไปไหนวิ่งไปไหนเพื่อน อัดนี่แหละอัดอยู่ในสวนผักนี่แหละ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมา sentry gun 2ตัวเลยเอาไปเอา ไปทางนู้นแล้วมั้ง ปึ๊บ แวบ โอ้ได้อีกแล้วเหรอนี่หรือว่าอะไรหรือว่าไอ้ที่มันเป็นปล่อยทิ้งระเบิดนี่ใช่ไหม เอาศูนย์หมดโอ้ พอดีจบวู้โอ้โหห่างไกลเลยครับ100กับ40แต้มครับ โอ้โหสุดยอดครับสุดยอดเก่งมากครับทีมนี้ยอมรับเลยทุกคนทุกคนเก่งมากสุดยอด โอ้นี่มีโดรนโว้โอ้แต่ละคนนี่แบบอะไรก็ไม่รู้เยอะไปหมดเลย เยี่ยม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 เก่งมากครับสุดยอดทุกคนเลยโอ้โห ลองดูสกอร์เลยยังไงผมก็ไม่มีทางได้ MVP เลยครับเจ้าผมเล่นกับแก๊งนี้ครับแก๊งนี้มันแก๊งนรกมาเลยครับโหดเกิน โอ้ยนี่น่าจับคู่ไปแข่งกับระดับประเทศอะไรอย่างนี้เลยนะครับเป็นทีมที่ดีเก่งมากๆเลยโอ้โห นี่ผมก็อวยจังเลย <laughs> ทีมนี้ แต่ไม่แต่เก่งจริงเก่งจริงผมปกติเล่นแบบเรียกว่าอะไรจับคู่แบบมั่วๆนะก็ไม่ได้เจอแบบอะไรขนาดนี้อันนี้นี่แบบละลานตามากเลยอาวุธอะไรเพียบไปหมดเลยนะครับมาดูสกอร์กันสักหน่อยดีกว่านะว่าจะเป็นยังไงบ้างผมไม่รู้ติด1 ใน 3ไหมเนี่ย แต่ละคนแบบโอ้โหยิงกันตูมตามตูมตามอย่างโหดเลย คือผมยิงแทบไม่ทันใครเลยอ่ะมีแต่ปืน PWD 57 อันเดียวแล้วก็แบบ <laughs> โอ้ยPDD เฮ้ยเฮ้ยอู้ว้าว โอ้ เฮ้ยเป็นไปได้ไงครับที่ผมได้ MVP เหรอโอ้โห เห็นคนอื่นเขายิงกันตุ้มตามตุ้มตามไม่น่าเชื่อครับผมได้ MVP ได้ไงครับโอ้โหผมตั้งเซตที่กันอยู่อันสองอันแค่นั้นเองอ่ะแปลกจังโว้ว โอ้อันนี้ประหลาดใจมากครับ แต่ก็ได้แหละครับเนี่ยโอเคครับเป็นการเล่นสนุกๆขำๆนะครับเล่นกับเพื่อนๆทางบ้านนะครับเหมือนอย่างที่บอกนะครับว่าเนี่ยถ้าเกิดมีโอกาสนะผมเล่นด้วยแน่นอนเหมือนที่บอกเห็นไหมครับแต่คือบางจังหวะที่เพื่อนๆขอมาผมอาจจะไม่ว่างไม่สะดวกหรือว่าบางทีกำลังอัดอย่างอื่นอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้เล่นด้วยนะครับก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆแต่ถ้าว่างได้เล่นด้วยแบบนี้แน่นอนเห็นไหมครับโอเควันนี้ขอบคุณมากๆทุกคนอ้าวนี่มีเขาทักมากันเต็มไปหมดเลยครับว่าอะไรอ่ะ13อันไหนอ่ะไหนมีใครทักมาเลย อยู่หรือเปล่าครับพี่เดี๋ยวมีคนเล่นด้วยเลย <laughs> มีคนก่อนเล่นด้วยนะครับนี่บอกแล้วครับตามจังหวะนะครับโอเควันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่รับชมครับถ้าอยากเล่นกับผมก็รอจังหวะหน้าไม่แน่มีโอกาสเราได้มาเล่นกันอีกแบบนี้นะครับถ้ามีโอกาสเล่นเดี๋ยวผมอัดวิดีโอให้ดูแบบนี้แน่นอนครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่รับชมครับออกจากทีมก่อนบ๊ายบายเพื่อนๆทุกคนโอเคขอบคุณมากครับโอเคถ้างั้นเจอกันวิดีโอหน้านะครับยังน่าจะอยู่ใน Call of Duty ต่อครับเพราะว่ามันยังอยู่มันเพิ่งอัปเดต patch ใหม่แล้วมันมีเยอะมากมีอะไรให้เล่นเยอะแยะมากมายเลยครับรอติดตามดูนะครับว่ามันจะมีอะไรต่อไปนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันพรุ่งนี้นะครับวิดีโอลงทุกวันนะครับช่องป๊ะป๋าแคสเกมครับไปนะครับสวัสดีครับ